วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น ของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ผลิตไวน์ โดเมนโบวี เขตลาโวส ดรคริสโตฟ ลองบีเอล ประธานสมาคมธรณีสันฐานวิทยาแห่งสมาพันธรัฐสวิส กราบบังคมทูลเรื่องธรณีสันฐานเชิงโครงสร้างของเขตลาโวส และผลกระทบจากการขยายตัวของธารน้ำแข็งในช่วง สองล้านปีที่ผ่านมา เมื่อน้ำกัดเซาะหิน ส่งผลให้เกิดชั้นระเบียงเชิงโครงสร้างในเขตลาโวสเป็นขั้นบันได และการก่อตัวของแอ่งทะเลสาบเจนีวา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพทางภูมิศาสตร์ ปอร์ตเดวีนสกูเต ถนนเชอร์แมงเดลาดา หมู่บ้านแชฟ ความสัมพันธ์ทางธรณีสันฐานวิทยากับการปลูกองุ่น เกษตรกรที่นี่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศ ที่เป็นภูเขาถูกหิมะและน้ำกัดเซาะเป็นขั้นๆ และมีรูพรุน ทำให้ระบายน้ำได้ดี จึงเหมาะแก่การปลูกองุ่น เพราะช่วยเก็บดินไว้ได้ เมืองลาโวสเป็นเมืองแห่งไร่องุ่นของสวิตเซอร์แลนด์ พบหลักฐานการทำไร่องุ่นมาตั้งแต่สมัยโรมัน ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวา ทะเลสาบรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สภาพภูมิประเทศที่มีภูเขาล้อมรอบอย่างสวิสเอลป์ทำให้เมืองลาโวสมีอากาศเหมาะสมแก่การปลูกองุ่นเป็นอย่างมาก ไร่องุ่นขั้นบันไดของเมืองลาโวสเป็นไร่องุ่นที่เก่าแก่มาก พื้นที่ปลูกยาวถึง สามสิบ กิโลเมตรตามแนวชายฝั่งด้านเหนือของทะเลสาบเจนีวา ครอบคลุมไหล่เขาตอนล่างระหว่างหมู่บ้านกับทะเลสาบ ส่งผลให้ไร่องุ่นขั้นบันไดลาโวสมีทัศนียภาพงดงาม ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจำนวนมาก นอกจากความงดงามของไร่องุ่นแล้ว ไวน์หรือเหล้าองุ่นของที่นี่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองลาโวสมาตั้งแต่ยุคโรมัน ไร่องุ่นขั้นบันไดแห่งนี้มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การทำไร่องุ่นเป็นอย่างมาก เนื่องจากแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสภาพแวดล้อมมาหลายศตวรรษ การผลิตเหล้าองุ่นได้ผสมผสานไปกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้ไร่องุ่นบันไดลาโวสเป็นมรดกโลกในปี สองพันเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปบริษัท โซซิเอเต้เดโปรดุยเนสเล่จำกัด ศูนย์วิจัยเนสเล่ เมืองโลซาน เป็นบริษัทในเครือเนสเล่ เป็นหนึ่งในบริษัทอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก เน้นวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านอาหาร โภชนาการและสุขภาพ ศูนย์วิจัยนี้อยู่ที่เมืองโลซาน เป็นแหล่งรวมของนักวิทยาศาสตร์ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขากว่า หกพัน คนร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เหมาะแก่วัย สภาพอาการของโรค รสชาติอร่อย และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ศูนย์วิจัยเนสเล่เน้นการพัฒนาอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดี เช่น อาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และอาหารที่เหมาะสมกับชีวิตแต่ละช่วงวัย ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยชั้นนำทั่วโลก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และนำเทคโนโลยีใหม่ๆในการพัฒนาอาหารคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและโภชนาการมากขึ้น ในประเทศไทย เนสเล่เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปัจจุบันมีโรงงาน แปด แห่ง พนักงานกว่า สามพัน คน ผลิตสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่คนไทยนิยม เช่น เนสกาแฟ ไมโล นมตราหมี น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ รวมทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงที่เน้นการส่งออกไปต่างประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยของเนสเล่ นำเสนอการวิจัยด้านการเกษตร ที่เน้นการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ มีตัวอย่างการวิจัยพันธุ์กาแฟในประเทศไทย และแจกจ่ายต้นกล้ากาแฟแก่เกษตรกรไทยมาเป็นเวลานาน รวมทั้งนำความรู้ไปส่งเสริมการเกษตรเชิงฟื้นฟูในสวนกาแฟและฟาร์มโคนมในประเทศไทย นอกจากนี้นักวิจัยด้านบรรจุภัณฑ์ของเนสเล่ได้นำเสนอบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการรีไซเคิล ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานของผู้บริโภค อาหารเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้มนุษย์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เนสเล่พยายามค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณภาพ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของผู้บริโภค นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลดการใช้น้ำตาลและเกลือในปริมาณมาก ช่วยชีวิตมนุษย์ให้สุขภาพดี มีอายุยืนยาวและไม่อ้วน พยายามคิดค้นบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และย่อยสลายง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสมาพันธรัฐสวิส
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรมกับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวม สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง คน ได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดี มีทักษะในการดำรงชีวิต รู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติด และปลูกฝังทัศนคติเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยศูนย์เพื่อนใจมีแกนนำอาสาสมัคร สามสิบ คนให้บริการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพตามที่สมาชิกสนใจ เช่นทำไวน์ผลไม้จากกระเจี๊ยบและมะขาม นวัตกรรมสีย้อมกึ่งสำเร็จรูป ดอกบัวแดง โคมไฟจีน สร้างจากลวดลายผืนผ้า จากกราฟคณิตศาสตร์ ช่วยให้สมาชิกจำสูตรสมการได้ง่ายขึ้น การทำแชมพูมะกรูด อัญชัน และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ชมรม To Be Number One ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยึดหลักเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน กิจกรรมเด่นคือรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกรูปแบบ ในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง มีการพัฒนาศักยภาพสมาชิกด้วยการอบรมคุณธรรม สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ อบรมพัฒนาศักยภาพ การสื่อสาร ต้านยาเสพติดเพื่อเป็นผู้นำเยาวชน และโครงการใครติดยายกมือขึ้นอาทิ กิจกรรมคูหาท้าใจ พานายเลิกยา เพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้ห่างไกลยาเสพติด จังหวัดอุดรธานีมีสมาชิก To Be Number One ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง มีอำเภอ To Be Number One ครบทั้ง ยี่สิบ อำเภอ มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ ชุมชน เรือนจำ สถานพินิจ และสำนักงานคุมประพฤติรวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ชมรม และมีศูนย์เพื่อนใจรวม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One เฝ้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก พร้อมได้พระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One โอกาสนี้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานีเฝ้า เพื่อรับพระราชทานคำแนะนำให้สามารถเลิกเสพและเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวร และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ เพื่อนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One โดยมีสมาชิกชมรม To Be Number One โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และจากสถานศึกษาอื่นๆไปร่วมกิจกรรมเช่น โรงเรียนกุมภวาปี และโรงเรียนนาสายวิทยา
พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยปีงบประมาณที่ผ่านมามีผลงานนวัตกรรมยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ยี่สิบสาม นวัตกรรมสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ตลาด สี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ ยกระดับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ ห้าสิบสาม แห่งและสนับสนุนนักศึกษาในท้องถิ่นให้มีรายได้ระหว่างเรียนโดยเป็นผู้ประกอบการจากการวิเคราะห์และพัฒนาจากทุนชุมชนที่มีอยู่ พร้อมกันนี้รับฟังบรรยายสรุปยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีทั้ง สิบสี่ คณะซึ่งได้นำเสนอผลงานและจุดเด่นในการยกระดับของแต่ละคณะรวมทั้งการขับเคลื่อนการพัฒนานักศึกษาของฝ่ายกิจการนักศึกษาทั้งในส่วนกลางและในส่วนของคณะต่างๆ ส่วนในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายณวัดเวียงเชียงรุ้งอำเภอเวียงเชียงรุ้งซึ่งประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียงได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจอาทิการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าปักของชาติพันธุ์อิวเมียนในการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนยั่งยืนสู่แพลตฟอร์มออนไลน์การส่งเสริมระบบสุขภาพจิตของคนในชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนและการให้ความรู้ชุมชนดิจิทัลเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและรองรับสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ที่ห้องประชุมพรหมวรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริไปประชุมติดตามขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการเป็นอันดับสองของประเทศที่จังหวัดอุบลราชธานีมี เจ็ดสิบหก โครงการเป็นโครงการด้านแหล่งน้ำ สี่สิบสาม โครงการทั้งที่พระราชทานพระราชดำริโดยตรงและที่ราษฎรขอพระราชทานโดยโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านราชเจริญพร้อมระบบส่งน้ำอำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งแล้วเสร็จสามารถเอื้อประโยชน์แก่ราษฎรได้เป็นอย่างดี พร้อมกับได้ติดตามสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำมูลและสถานการณ์น้ำจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสำนักงานชลประทานที่เจ็ดกรมชลประทานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะมีเพียงพอในช่วงหน้าแล้งโดยองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะในการหาวิธีสำรองน้ำหากเกิดภาวะฝนล่าช้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาแหล่งน้ำในลุ่มน้ำที่นอกจากจะช่วยในการอุปโภคบริโภคแล้วยังเป็นแหล่งพลังงานอนาคตรวมทั้งส่งเสริมอาชีพที่ต่อยอดกิจกรรมด้านแหล่งน้ำและการเกษตรโดยองคมนตรีและคณะให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระบรมราโชบายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากนั้นเดินทางไปยังจุดบรรจบแม่น้ำชีมูลบ้านท่าขอนไม้ยูงอำเภอวารินชำราบติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดปลายน้ำของลำน้ำมูลและลำน้ำชีพร้อมพบปะกลุ่มประมงพื้นบ้านที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสนับสนุนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากทรัพยากรสัตว์น้ำพร้อมปล่อยพันธุ์ปลารวม ห้าหมื่น ตัวเพื่อขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำ ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพลานเสือตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอน้ำยืนพร้อมเยี่ยมกลุ่มผู้ใช้น้ำและราษฎรที่ได้รับประโยชน์โดยกรมชลประทานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อสร้างเขื่อนดินและพัฒนาโครงการเรื่อยมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำสามารถช่วยเหลือราษฎรบ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนบ้านแก้งเรือนบ้านแก้งขี้เหล็กและบ้านทุ่งเงินอำเภอนาจลวยให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและสนับสนุนพื้นที่ทั้งหมดของโครงการประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่เป็นพื้นที่ชลประทาน ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสาม ไร่สามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในหน้าแล้ง หนึ่งพัน ไร่ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในฤดูฝนเป็นแหล่งน้ำดิบสำรองเพื่อผลิตน้ำประปาในตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนโดยองคมนตรีได้กล่าวชื่นชมกลุ่มผู้ใช้น้ำที่มีความเข้มแข็งสามัคคีและเป็นแบบอย่างให้แก่กลุ่มผู้ใช้น้ำอื่นทั้งยังได้หาแนวทางการเพิ่มปริมาณน้ำสำหรับเอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนปัจจุบันมีการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้นสามารถสร้างรายได้ให้กับราษฎรได้เป็นอย่างดีและยังแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชแบบผสมผสานเพื่อให้เกิดความหลากหลาย ในการนี้ได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานข้าวเจ้าขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าแก่ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อนำไปเพาะปลูกร่วมกับพันธุ์ข้าวของตัวเองเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเป็นแหล่งเพาะและขยายพันธุ์